ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางบิ๊กโจ๊กเองท่านก็ก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการบุกตรวจค้นบ้านในวันที่เป็นข่าวดังเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านตั้งข้อสังเกตว่าหมายค้นมันไม่ชอบไหม
อืม ครับ
มันมีแต่บ้านเลขที่แต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อเลยทีนี้ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ชี้แจงเรื่องนี้นะคะว่าเอาก็พอไปตรวจสอบดูแล้วชื่อผู้ครอบครองบ้านเป็นชื่อของพลเรือนไม่ใช่ชื่อของนายตำรวจแล้วก็การออกหมายค้นเนี่ยเป็นไปโดยชอบตามกฎหมายทุกอย่างมีการขอหมายจากศาลแล้วก็ระบุตัวตนของบุคคลตามหมายจับระบุอาชีพชัดเจนส่วนสาเหตุที่ต้องเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังนั้นเพราะว่ามีหนึ่งในผู้ต้องหาที่โดนออกหมายจับคือพันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรน่ะเข้าออกบ้านพื้นที่ตรงนี้
อืม
<coughs> แล้วก็มีชื่อ <coughs> แล้วก็มีชื่อในการลงทะเบียนรับพัสดุให้มาส่งตรงนี้เป็นประจำ
ครับ อืม
แล้วก็มีชื่อในการชำระบัญชีค่าสาธารณูปโภคผ่านบัญชีม้าอีกด้วยขณะเดียวกันที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านแย้งว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เช่าเฮียแต๋มอยู่เดือนละห้าหมื่นเมื่อวานค่ะพลตำรวจโทไตรรงค์ท่านงงนะท่านบอกเอาเพิ่งรู้จากนักข่าวเหมือนกันว่าเช่ามาในเดือนละห้าหมื่นเพราะวันก่อนหน้าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านบอกว่า
อืม
อยู่บ้านญาติไม่ได้เป็นการเช่าแต่พอไปตรวจสอบดูแล้วบ้านหลังนี้ค่ะมีมีชื่อของเฮียแต๋มนักธุรกิจขนส่งชื่อดังในจังหวัดอุดรธานีเป็นผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์สามหลังส่วนอีกสองหลังที่อยู่ถัดไปเป็นชื่อภรรยาของเฮียแต๋มเป็นผู้ครอบครองแล้วก็พบว่าเฮียแต๋มเป็นคนจ่ายค่าส่วนกลางปีที่ผ่านมาและมีชื่อเป็นผู้ขอยื่นใช้ไฟฟ้าที่บ้านหลังดังกล่าวด้วย
อืม
ในการ ไต่สวนเพื่อออกที่เพิ่งได้ข่าวจากน้องเนี่ยนะครับว่า ถ้าท่านบอกว่าเป็นบ้านเช่าเดี๋ยวคงต้องดูอีกทีนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ได้ยินท่านให้สัมภาษณ์คือเป็นบ้านของท่านหรือบ้านของญาติท่าน
แต่การให้การลักษณะอย่างนี้มันเป็นลักษณะให้การกลับไปกลับมา
นะครับ อ๋อตรงนี้ผมคงท่านคงไม่ได้ให้การนะฮะการให้การต้องให้การต่อ เจ้าพนักงานนะครับอันนี้เป็นการที่ท่านให้สัมภาษณ์นะครับเพราะเดี๋ยวผมคงขอไปดูอีกทีแล้วกันผมยังไม่ได้ยินประโยคนี้
จากการที่
ผมเรียนแล้วนะฮะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอย่างไรเดี๋ยวคงต้องออกมาเรียกมาสอบสวนปากคำว่าท่านเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะครับเพราะท่านเป็นเจ้าของบ้านและเหตุที่ต้องเรียกท่านเพราะว่าบ้านของท่านเนี่ยมันมีการชำระค่าน้ำค่าไฟนะครับผ่านบัญชีม้าซึ่งเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์นะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าท่านให้เช่าตามที่ที่น้องบอกว่า ปรากฏเป็นข่าวท่านให้สัมภาษณ์อย่างนั้นก็คงต้องให้เอาสัญญาเช่ามาดูนะครับ
ไหนๆพูดถึงเฮียแต๋มแล้วนะฮะแล้วตำรวจก็บอกว่าจะมีการเชิญตัวมาสอบปากคำเรื่องการให้บิ๊กโจ๊กเช่าบ้านเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับแล้วเขาบอกว่าเฮียแต๋มเนี่ยเป็นนักธุรกิจใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานแทบจะเรียกได้ว่าคลองอุดรธานี พอมีชื่อปรากฏออกมาเราก็เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้คุณผู้ชมครับถามว่าสายสัมพันธ์หรือความเชื่อมโยงมันจะเป็นยังไงเพราะบ่ายวันนี้ เฮียแต๋มจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจง ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่ามันโยงมาถึงเฮียแต๋มได้ยังไงแต่เราลงพื้นที่ไปถึงอุดรธานีคุณผู้ชมครับเพราะมันก็จะไปโยงกับสิ่งที่บิ๊กโจ๊กแถลงข่าวชี้แจงเรื่องบ้านแล้วกำลังถูกอัจฉริยะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเห็นไหมฮะคือตรงนี้เป็นบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีด้านหน้าเป็นบริษัทขนส่งขนาดใหญ่รถบรรทุกวิ่งเข้าวิ่งออกต่อเนื่อง คือเนื้อที่เนี่ยหลายไร่เลยแล้วด้านในเป็นคฤหาสน์คือเราพบว่า
อื้อฮือ
พนักงานในบ้านเนี่ยนะครับเฮียแต๋มส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเฮียแต๋มจะอยู่ที่บ้านหลังนี้จะเป็นประจำนะไปไปมามาบ้างแต่ถ้ามาอยู่ก็จะอยู่หลังนี้เป็นหลักสอบถามพนักงานพนักงานบอกว่าเอาจริงๆคือระหว่างบิ๊กโจ๊กกับเฮียแต๋มเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ความสนิทสนมที่ตัวพนักงานเล็กๆอย่างพวกผมก็ไม่รู้ไม่สามารถให้ข้อมูลได้เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่บังเอิญว่าจังหวะที่เราไปทำข่าวเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
มาติดต่อธุรกิจกับบริษัทของเฮียแต๋มพอดีและเขาก็บอกเลยโอ้โหบริษัทของเฮียแต๋มเนี่ยนะมีรถบรรทุกเป็นร้อยคันมีทั้งหมดสิบเจ็ดสาขากระจายทั่วอีสานกับภาคกลางจุดใหญ่อุดรขอนแก่นโคราช ความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กโจ๊กกับเฮียแต๋มเขาสนิทสนมกันมานานไม่รู้ว่าเป็นญาติกันหรือเปล่าแต่ในฐานะผู้ใหญ่ที่เคารพรักนี่เขาสนิทกันมาก
กับใครครับ
กับบิ๊กโจ๊ก
ไม่แน่ใจ
อ๋อ
แต่รู้จักกันรู้จักกันแน่นอน
คือฟันธงว่าเฮียแต๋มกับบิ๊กโจ๊กรู้จักกัน
รู้จักกันแน่นอน
อืมเป็นเป็นญาติหรือเป็นสนิททางธุรกิจ
ก่อนที่ยังไม่มีเรื่องนี้อ่ะรู้อยู่แล้วว่าเฮียแต๋มกับบิ๊กโจ๊กอะเขาสนิทกัน
อ่า อ๋อตัวพี่รู้อยู่แล้วอืมสนิทในที่นี้สนิทคือเป็นธุรกิจร่วมกันหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือกัน
น่าจะเป็นอันหลัง
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือกันก็เหมือนอืมแต่ไม่ได้มีสานสัมพันธ์ธุรกิจอะไรเรื่องอืม
อ่าถือกันอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ไม่ได้มีว่ามาต้องมาช่วยกันเรื่องธุรกิจธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้อันนี้รู้รู้นานยังพี่ว่าว่าแกสองคนสนิทกัน
รู้นานแล้วครับ
เป็นปีหลายปีไหม
รู้นานแล้วโอ้เป็นหลายปีแล้วนะ เพราะว่า พี เค เอ็น ที มันอยู่นานแล้วนะ บริษัทขนส่งนี้มันมีสิบเจ็ด
อ๋อ
สิบเจ็ดสาขาทั่วประเทศนะครับ
ครับ
อืม
ก็คือรู้อยู่ว่าทั้งคู่สนิทกัน
ใช่ประมาณนั้น
บิ๊กโจ๊กนี่สนิทกับทางเมียเฮียแตมหรือตัวเฮียเลย
น่าจะเป็นเฮียแต๋ม
เฮีย
คุณผู้ชมครับแล้วหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวของเราน้องเนมภานุพงศ์พยายามจะตรวจสอบต่อไปนะครับพบว่าธุรกิจของเฮียแต๋มเนี่ยนะห้าปีรายได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านผลประกอบการระหว่างปี หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบห้า ธุรกิจรถขนส่งนะครับรายได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าล้านธุรกิจจำหน่ายรถบรรทุกรายได้เก้าร้อยหกสิบล้านส่วนธุรกิจปั๊มน้ำมันรายได้เจ็ดสิบ เอ่อ สี่สิบกว่าล้าน เฮียแต๋มอธิบายเรื่องนี้เราโทรไปเจอด้วยเฮียแต๋มบอกว่าผมไม่ได้อยู่อุดรพอดีติดการประชุมอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ลองฟังบางช่วงบางตอนที่โทรศัพท์ไปเจอพอดี
ค่ะ
น้องผมติดภารกิจอยู่นะครับผมประชุมอยู่เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่านะครับครับน้องครับ
เฮีย เฮียอยู่อุดรไหมครับเฮียเฮียอยู่อุดรไหมครับ
ไม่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 ผมอยู่เชียงใหม่ครับโอเคครับ
อ๋องั้นเฮียสะดวกช่วงกี่โมงครับเฮีย
นะต้องต้องกราบขอโทษครับต้องกราบขอโทษก่อนครับนะครับ
เฮียถามนิดเดียวนิดเดียวกับบิ๊กโจ๊กเป็นยังไงครับเฮียความสนิทเป็นญาติไหม
ครับครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
เป็นญาติไหมครับเฮีย
ครับครับครับ
เป็นญาติกับบิ๊กโจ๊กไหมครับเฮียสั้นๆนิดเดียว ฮัลโหลครับเฮีย
ขอผมขออนุญาตวางสายก่อนนะครับพอดีผมยุ่งอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วรอดูประมาณบ่ายโมงวันนี้สำนักกฎหมายแห่งหนึ่งแถวรัชดาภิเษก เฮียแต๋มจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับทีมทนายอธิบาย
ค่ะ
ความสัมพันธ์ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นญาติเอาสรุปแล้วไม่ใช่ญาติเป็นคนที่เคารพนับถือกัน
ไม่ใช่ญาติทางสายเลือดแต่สนิทสนมนับถือกันเป็นญาติเออ
เป็นญาติทางใจ อ่าเดี๋ยวมารอตามกันเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ